คลินิกเทคโนโลยีวันนี้ เสนอ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
อ่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผมอาจารย์ธรรมนูญมาวิเศษนะครับ ประจำสถานีของน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ หรือน้ำหมักชีวภาพนั่นเองนะครับผม
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงคืออะไรครับท่านอาจารย์
ในปัจจุบันในการใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยมีราคาแพงขึ้น ฉะนั้นเกษตรกรที่จะหันมาใช้น้ำหมักชีวภาพช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตของพืชนะครับ และก็การปศุสัตว์นะครับ ชื่อของเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ชอบเจริญเติบโตอยู่ในที่มีแสงแดดนะฮะ แต่ถ้าเราเอาเข้าร่มนะครับ เขาจะอยู่ได้ไม่เกินครึ่งปีนะครับ โดยประมาณประมาณนั้นนะครับ
โอ้โห ประโยชน์มากมายซะขนาดเนี้ย แล้วมีวิธีทำอย่างไรครับท่านอาจารย์
ขั้นตอนการทำนะครับ ว่าส่วนผสมในการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ ขาดไม่ได้เลยคืออาหารนะฮะ อาหารของจุลินทรีย์ที่ชอบก็คือไข่ ไม่ว่าจะเป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ใช้ได้หมดเลยนะครับ สัดส่วนที่สองนะคะ ก็คือหัวเชื้อเราต้องมีนะครับ สำหรับขวดนี้นะครับ เราจะต่อหัวเชื้อโดยใช้หนึ่งลิตรโดยประมาณนะครับ หนึ่งลิตรขึ้นไปได้เลยนะครับ แล้วก็น้ำเปล่าหรือน้ำที่สะอาดครับ สัดส่วนที่สาม เพราะว่าในการเพาะเชื้อเราต้องการน้ำที่สะอาดนะ จะใช้น้ำคลองหรือน้ำบ่อมามาเพาะเชื้อไม่ได้ มาขยายเชื้อไม่ได้ เพราะจะทำให้เชื้อนั้นตาย อ่า ทีนี้มาดูขั้นตอนการทำใช้อะไรบ้าง อ่า ไข่ที่เราเตรียมไว้นะครับ จะใช้ประมาณหนึ่งฟองก่อนนะครับ ใช้ประมาณหนึ่งฟองก่อน เพาะเลยนะครับ แล้วก็ตีไข่เข้าไปเลยครับ โอเคครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ เป็นการเทหัวเชื้อก่อนนะครับ ถ้าเราใส่หมดก็ดีคือว่ามันจะมีความเข้มข้นสูงนะครับ มีความเข้มข้นสูงก็จะทำให้จุลินทรีย์ของเราเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะครับ ใส่หมดเลยก็ได้ หกเลย ขั้นตอนต่อมานะครับ ใส่ไข่ลงไปนะครับ สามช้อนโต๊ะนะครับ ตามสัดส่วน หนึ่ง สอง สาม โอเคนะครับ สามช้อนโต๊ะ ใส่น้ำลงไปนะครับ พยายามอย่าเทแรงนะครับ เดี๋ยวจะเกิดฟองขึ้นเกินมากเกินไป ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถตั้งแล้วก็ปิดฝานะครับเขย่าอีกรอบนึงนะครับ แค่นี้นะครับนำไปตากแดดทิ้งไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะครับ จะกลับมาเป็นสีแดงเหมือนเดิม แล้วก็จะได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจาก หนึ่ง ลิตรเป็น หก ลิตรนะครับ ทีนี้ในการขยายพันธุ์ต่อไปก็ทำเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือขนาดที่เป็นขนาด หก ลิตรนะครับ ประมาณนี้
แล้วสามารถนำไปใช้ได้อย่างไรครับท่านอาจารย์
คุณสมบัติของเขานะครับ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ช่วยในเรื่องในเรื่องของการเร่งเร่งรากของต้นไม้นะครับทำให้ต้นไม้มีรากเยอะหาอาหารได้เก่งนะครับ พอต้นไม้หาอาหารได้เก่ง ก็การเจริญเติบโตของต้นไม้ก็ดีขึ้นนั่นเองนะครับเจริญเติบโตได้เร็วขึ้น นะครับ เมื่อเร่งรากแล้วข้อดีข้อที่สองก็คือ ทำให้ ต้นไม้นั้นออกดอกได้เร็วขึ้นนะครับ โดยเฉพาะไม้ดอกไม้ประดับนั่นเองตามที่เห็นนะครับ ช่วยให้ดอกนั้นออกดอกได้เยอะขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบำบัดน้ำเสียก็ดี บางคนเขาเรียกว่า อี เอ็ม น้ำนะฮะ อี เอ็ม ที่เป็น อี เอ็ม น้ำทำให้น้ำเสียที่เกิดจากน้ำประปาเนี่ยดีขึ้นนะครับ อย่างเห็นได้ชัดนี่คือทดลองแล้วนะครับ